เอาละครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ TalelinkStory ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นของ Spider-Man No Way Home ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ซึ่งก็ต้องขอบอกย้ำเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าในคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาแทบจะทั้งหมด โดยหากใครที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถปิดไปก่อนได้เลยนะครับ และถ้าใครที่ดูแล้ว แต่ว่ามีส่วนไหนที่เพิ่มเติมมากกว่านี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันใต้ล่างนี้ได้เลยนะ เอาล่ะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชม 30 เรื่องราวน่ารู้ ที่อยู่ในหนัง Spider-Man No Way Home กันได้เลยดีกว่าครับ 1นะครับ ปีเตอร์และ MJ ในตอนที่หนีและอยู่บนสะพานของ Queensboro Bridge หลังจากที่ถูกเปิดเผยตัวตนของเขาไปแล้ว ซึ่งสะพานแห่งนั้นเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับตอนที่ Green goblin ได้ทิ้ง MJ หรือแมรี่เจนวัตสันในหนัง Spider-Man ของฉบับ Tobey maguire เลย 2 นะครับ การปรากฏตัวของแมตต์เมอร์ด็อกหรือแดร์เดวิลที่มาเป็นทนายให้แก่ปีเตอร์ 3 นะครับแฮปปี้เลิกกับป้าเมย์แล้ว 4 นะครับปีเตอร์ถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรจนไม่สามารถเข้ามหาวิทยาลัยได้ แม้กระทั่งมิเชลและเน็ตด้วย ในข้อหาสมรู้ร่วมคิด 5. เมื่อ MJ ถูกสอบปากคำที่สถานีตำรวจ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้รู้จักชื่อเต็มของเธอ ซึ่งเราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยจนถึงณตอนนี้ โดยเราได้ยินแต่เธอเรียกชื่อว่ามิเชลโจนเท่านั้น แต่ตอนนี้เนี่ยเราได้รู้ชื่อเต็มของเธอแล้ว นั่นก็คือมิเชลโจนวัตสันนั่นเองครับ 6 นะครับ ในฉากที่ปีเตอร์กำลังเข้าโรงเรียน มีผู้ประท้วงนอกโรงเรียนของปีเตอร์กำลังถือป้ายหลายอันอยู่ หนึ่งในนั้นอ้างถึงสไปเดอร์แมนว่าเป็น Devil หรือจอมมาร โดยฉากนี้เนี่ยอ้างอิงมาจากการ์ตูน comic เรื่อง Spider-Man One More Day ฉบับที่ 7 โดยปีเตอร์ได้ทำข้อตกลงกับเมฟิสโตเพื่อนำป้าเมย์กลับคืนมาครับ เรื่องที่ 7 นะครับ การปรากฏตัวของเหล่าตัวร้ายในสไปเดอร์แมนของจักรวาลอื่น ไม่ว่าจะเป็น Dr.Octopus Green goblin Electro Lizard และ Sandman ครับ 8. เมื่อด็อกออกมาถึงครั้งแรกและเผชิญหน้ากับปีเตอร์ เขาได้พูดว่าพลังของดวงอาทิตย์ในฝ่ามือของฉัน ซึ่งเป็นสิ่งเดียวกับที่เขาพูดใน Spider-Man 2 ของฉบับ Tobey maguire ก่อนที่เขาจะกลายเป็นด็อกออกนั่นเอง 9. เมื่อปีเตอร์ออกไปตามล่าหา Electro และ Sandman เขาสวมชุดสไปเดอร์แมนสีดำและสีทอง ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าชุดของเขาที่ใส่เนี่ยน่าจะเป็นชุดที่กลับด้าน โดยก่อนหน้านี้มีการอ้างอิงถึงเรื่องนี้ใน Spider-Man Homecoming เมื่อปีเตอร์ถอดชิปติดตามของโทนี่ออกครับ 10. ปีเตอร์ต้องการจะช่วยเยียวยาเหล่าตัวร้ายให้กลับกลายมาเป็นคนดี ก่อนจะส่งตัวกลับไปในจักรวาลของเขา แต่ Dr.Strange ไม่เห็นด้วย จึงได้เกิดการแย่งชิงกัน และถูกนำพาเข้าไปยังมิติกระจก แต่สุดท้ายโดยตรรกะคณิตศาสตร์ทำให้ปีเตอร์สามารถชิงกล่องส่งตัววายร้ายมาไว้จนได้ครับ 11 ภาคนี้เราจะได้เห็นหุ่นแขนกลจากในหนังของไอรอนแมนด้วย ซึ่งก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ 12 มีตอนหนึ่งที่ป้าเมย์ถามว่าด็อกออกหิวน้ำไหม เขาตอบว่าหิว ป้าเมย์เลยถามว่าจะเอาน้ำจืดหรือน้ำเค็ม เพราะชื่อของเขาก็คือออโตปุสที่แปลว่าปลาหมึกนั่นเองครับ 13 ปีเตอร์สามารถพัฒนาชิปในการซ่อมด็อกเตอร์ออตเตเวียสได้สำเร็จ 14 Green goblin ไม่ยอมเข้ารับการรักษา และปลุกระดมให้เหล่าวายร้ายจัดการปีเตอร์ 15 ตอนที่ป้าเมย์ตาย เธอยังเชื่อว่าสิ่งที่ปีเตอร์ทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และเธอก็พูดกับเขาว่าพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง ซึ่งตรงกับสไปเดอร์แมนเวอร์ชัน Tobey maguire ครับ 16 เน็ตมีความสามารถในด้านเวทมนต์โดยเปิดประตูมิติได้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเน็ตก็มักจะบ่นอยู่เสมอในต้นตระกูลของเขาว่ามีความเกี่ยวข้องกับเวทมนต์แต่ Dr.Strange ไม่เชื่อครับ 17 การปรากฏตัวของปีเตอร์ฉบับโทบี้และ Andrew garfield ซึ่งในฉากนี้เนี่ยก็เป็นฉากที่ทำเอาแฟนๆหลายคนเนี่ยต่างเฮและดีใจกันทั้งโรงอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นการเซอร์ไพรส์อย่างยิ่งใหญ่ในหนังเรื่องนี้เลยทีเดียว 18 Andrew garfield พิสูจน์ตัวเองด้วยการเก็บหยากไย่บนเพดาน 19 ปีเตอร์ฉบับโทบี้ยิงใยได้โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือ ซึ่งก็ทำให้อีก2คนเนี่ยต่างแปลกใจกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว จนปีเตอร์ฉบับโทบี้ถามว่าพวกนายทำกันไม่ได้เหรอ 20 ปีเตอร์ทั้ง3คนได้มาพบกัน ซึ่งมีการพูดถึงประเด็นดราม่าหลังจากสูญเสียคนที่รักไป ไม่ว่าจะเป็นป้าเมย์ลุงเบน หรือแม้แต่เกวนก็ตาม 21 มีฉากหนึ่งที่ปีเตอร์ฉบับโทบี้บ่นว่าแกปวดหลัง ซึ่งมันก็เป็นตอนที่เขาตกลงมาจากตึก และหลังกระแทกรถอย่างแรง แต่ปีเตอร์ฉบับแอนดรูก็ได้ช่วยดัดเอาไว้ให้ 22 ปีเตอร์ฉบับโทบี้กล่าวชื่นชมปีเตอร์ฉบับแอนดรูว่านายน่ะเจ๋งแล้ว ซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ The Amazing ที่ไปตรงกับ The Amazing Spider-Man นั่นเอง 23 ปีเตอร์ฉบับโทบี้ได้กล่าวว่าเขาเคยต่อสู้กับเอเลี่ยนที่ทำมาจากสารสีดำ ซึ่งนั่นก็คือเวนอมใน Spider-Man 3 นั่นเองครับ 24 ปีเตอร์ฉบับ Tom holland พูดถึงว่าเขาเคยเข้าร่วมทีมอเวนเจอร์ ซึ่งปีเตอร์ฉบับโทบี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไร 25 ในสไปเดอร์แมนทั้ง 3 เวอร์ชัน ปีเตอร์ฉบับ Tom holland นั้นเป็นคนเดียวที่ไปสู้กับเอเลี่ยนบนอวกาศ 26 Dr.Strange ติดอยู่ที่แกรนด์แคนยอนนานถึง 12 ชั่วโมง ซึ่งคล้ายกับวิธีที่ส่งโลกิติดอยู่ในวังวน ยาวนานหลายชั่วโมง ในหนังเรื่องทอแร็กนาร็อกนั่นเอง 27 ปีเตอร์ฉบับแอนดรูช่วยเหลือมิเชลไว้ได้ทัน ซึ่งดูเหมือนจะลบปมในใจของเขาไปได้ณตอนนั้นครับ 28 Electro ในภาคนี้ดูเหมือนกับฉบับ comic มากที่สุด 29 ในตอนที่สไปเดอร์แมนฉบับแอนดรูเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงต่อ Electro เขาบอกว่าเขามักจะจินตนาการว่าปีเตอร์คือชายผิวดำ ซึ่งก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีสไปเดอร์แมนเวอร์ชันผิวดำนั้นอยู่ที่ไหนสักแห่ง และนั่นก็คือการกล่าวถึงไมล์โมราเลสสไปเดอร์แมนฉบับคนผิวดำนั่นเองครับ 30 ชุดใหม่ของปีเตอร์ในตอนจบของ Spider-Man No Way Home เป็นการเคารพต่อชุด Spider-Man ในต้นฉบับจาก comic ครับ และก่อนจะจบกันไป ผมก็มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกให้ใครหลายคนได้รู้เช่นกันนะครับ ซึ่งจะมีใครหลายคนที่รู้ หรือไม่รู้ก็ได้ โดยในฉากตอนที่ปีเตอร์วิ่งเข้าไปหาผู้ช่วยอธิการบดี MIT เพื่อจะไปต่อรองเรื่องการเข้าเรียนของมิเชลและเน็ตอยู่นั้น ถ้าหากลองสังเกตดูดีๆเนี่ยป้ายทะเบียนรถแท็กซี่ที่อยู่ด้านหลังรถของท่านรองอธิการ MIT จะมีป้ายที่เขียนกำกับเอาไว้ว่า 1228 ซึ่งนั่นหมายถึงวันเกิดของปู่สแตนลีย์ในวันที่ 28 ธันวาคมนั่นเองครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างมากนะครับ ที่ปู่เนี่ยได้จากไปแล้ว โดยที่ไม่ได้ปรากฏตัวในหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home แต่ถึงอย่างไร เราก็จะขอเก็บปู่ไว้เป็นฮีโร่ในดวงใจตลอดไปนะครับ เอาละครับ และนี่ก็เป็น 30 เรื่องราวน่ารู้ที่อยู่ในหนัง Spider-Man No Way Home ซึ่งก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ายังมีส่วนที่น่าสนใจอีกมากมายที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ โดยถ้าหากใครที่รู้ว่ายังมีเรื่องไหนที่ผมยังไม่ได้เล่า ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันใต้ล่างนี้ให้หน่อยนะครับ เอาล่ะครับ และในวันนี้ทาง TalelinkStory ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ